สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาทำข้าวผัดให้คุณผู้ชมดูนะคะ อันนี้เราใส่หมูลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะใส่ไข่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ไข่เราก็ตอกใส่ถ้วยก่อนนะคะ เผื่อทีอาจจะมีไข่ที่เสียได้ เราจะได้ไม่เสียหมดนะคะ นี่ค่ะ ไข่ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ง่ายๆมากเลยค่ะ ข้าวผัดเนี่ย เดี๋ยวพอขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ข้าวแล้วก็ได้ยกขึ้นได้เลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวเย็นที่เราแบบว่าไม่ทานแล้วนะคะ แบบว่าเฮ้ยไม่รู้จะเอาไปทำอะไร เราก็เลยเอามาทำข้าวผัด จะได้ดูแล้วไม่เก่าใช่ไหมคะได้ค่ะ แล้วก็คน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  เดี๋ยวเราก็ใส่ข้าวลงไปได้เลยค่ะ ในข้าวเราก็ผสม เครื่องปรุงไปเลยนะคะ ซอสภูเขา ซอสเห็ดหอม แล้วก็น้ำตาลทรายสักหน่อยหนึ่งค่ะ ตัด แล้วเราก็สามารถที่จะผัดโดยที่ไม่ต้องไปนั่งผสมอะไรแล้วนะคะ อย่างละช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะง่ายมากนะคะ นี่ค่ะ ข้าวผัดนี่เป็นอะไรที่ทานแล้วสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องมีกับข้าว ไม่ต้องมีอะไรเลย เดี๋ยวพอได้ที่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมเรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ ใกล้จะได้ที่แล้วนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ต้นหอมลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ นี่เราใส่หัวหอมไปแล้วนะคะ คนคนคนค่ะ เราก็ คนสักแป๊บหนึ่งนี่นะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เราก็สามารถ ยกขึ้น เสิร์ฟได้เลยนะคะ ง่ายๆมากๆเลยค่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็ เอาขึ้นตั้งโต๊ะเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ข้าวผัดค่ะ ใส่หมูนิดหน่อย แล้วก็ใส่ไข่ ข้าวผัดไข่นะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ